เสียงกระซิบจากห้องดับจิตยังน่ากลัวไม่เท่า ห้อง 313 ในโรงแรมร้างแห่งนี้ ถ้าคุณอยากฟังเรื่องหลอนจนขนหัวลุกซู่ กดติดตามไว้ แล้วมาฟังเรื่องราวของบิ๊กด้วยกัน ปี 2560 บิ๊กเดินทางมาทำธุระที่ขอนแก่น เขาเลือกพักโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ด้วยราคาที่ถูกกว่าโรงแรมอื่นมาก บิ๊กไม่รู้เลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย พนักงานต้อนรับหน้าซีด เมื่อเห็นบิ๊กขอกุญแจห้อง 313 ห้องนั้นไม่ค่อยมีใครพักครับ เธอพูดเสียงสั่น บิ๊กไม่สนใจ คิดว่าเป็นแค่เรื่องงมงาย เขาอยากพักผ่อนเต็มที่ คืนแรกผ่านไปอย่างปกติ แต่คืนที่สอง บิ๊กรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง เขาพลิกตัวไปมา กระสับกระส่าย จู่ๆ อุณหภูมิในห้องก็ลดลงอย่างรวดเร็ว หนาวจนจับขั้วหัวใจ บิ๊กตัดสินใจเปิดไฟ แต่ไฟกลับไม่ติด ความมืดมิดเข้าปกคลุม บิ๊กรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยียบที่ข้างหู ตามด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา ที่ของฉัน บิ๊กรีบวิ่งออกจากห้อง คว้ากุญแจแล้วลงไปที่ล็อบบี้ พนักงานต้อนรับตกใจเมื่อเห็นบิ๊กหน้าตาตื่น เกิดอะไรขึ้นครับ บิ๊กเล่าทุกอย่างให้ฟัง แต่พนักงานกลับส่ายหน้า ห้อง 313 ไม่มีคนพักมานานแล้วครับ บิ๊กยืนยันว่าเขาพักอยู่ที่นั่นจริงๆ พนักงานจึงเปิดระบบคอมพิวเตอร์เพื่อตรวจสอบ ปรากฏว่าไม่มีชื่อของบิ๊กในทะเบียนผู้เข้าพักของโรงแรมเลย เช้าวันรุ่งขึ้น บิ๊กหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบเขาอีกเลย ตำนานเล่าว่าห้อง 313 ถูกสาปแช่ง เพราะในอดีตเคยมีหญิงสาวถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในห้องนั้น วิญญาณของเธอไม่ไปไหน คอยหลอกหลอนผู้ที่เข้ามาพักอาศัย ชาวบ้านเชื่อกันว่า หญิงสาวถูกฆ่า เพราะความผิดศีลข้อ 3 ของชายชู้ ผลกรรมจึงตกแก่ผู้ที่เข้ามาในห้องนั้น และละเมิดศีลข้อเดียวกัน บางคนบอกว่าบิ๊กเองก็มีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับภรรยาของเพื่อน บาปกรรมตามทัน เรื่องเล่านี้สอนให้รู้ว่า การผิดศีลนำมาซึ่งความทุกข์อย่างแท้จริง กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง ถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง 313 จงอย่าเปิดมัน แชร์เรื่องนี้ให้คนที่คุณรัก ถ้าคุณไม่อยากให้เขาต้องเจอกับประสบการณ์สยองขวัญแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ ถ้าคุณยังมีลมหายใจ